สวัสดีจ้า เบิ่งเด้อนี่ หอมหอมพี่น้อง แตง แตงหยัง แตงไทยๆ เนาะ อันเป็นทางผ่านค่ะ จอดก็เลยมาซื้อ แต่สั่งเพิ่นแล้วแหละ โลเคชั่นบ่
อันนี้ก็ได้ค่ะ แบบป้ายนี่ ตรงป้ายนี่
อันนี้เด้อค่ะ ตรงป้ายนี่เด้อค่ะ ตรงเป๊ะเลยกับป้าย บ้านห้วยแย้ แต่นี่เพิ่นก็จะมีของขายตามนี่เนาะ มีมัน
เทศนะ
ฮะ
มะขามเทศก็มี
มะขามเทศก็มีว่าซั่น แต่ว่าอันนี้เป็นมันเนาะ มันแครอท มันนี่แตงโมเนาะค่ะเนาะ ฟักทอง เป็นของที่ปลูกเองหรือรับ
ให้เขาปลูกให้ค่ะ
อ๋อ เพิ่นปลูกให้แล้วเพิ่นก็มาส่ง อันนี้ก็มีแคนตาลูปเนาะ อันนี้อีหยังเนาะ อันเพิ่นก็ลูกหนึ่งบ่ หรือเป็นกิโลนี่
อันนี้เป็นกิโลค่ะ แต่ว่าสั่งไว้แล้ว อันนี้คือราคา
อ๋อ ราคาเอาให้ลูกหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาลูกนี่แหละ มันกินแซ่บเลยแม่นบ่นี่
แซ่บค่ะ
ได้เลยแม่นบ่
ได้ กินได้เลยค่ะ
เออ อันนี้เด้
อันนี้เมลอน อันนี้แคนตาลูป มันมีสองสี จะมีสี
จะเอาอย่างละสี
ได้ค่ะ
เอาจัดให้เลยแม่ค่ะ
แตงโมสายน้ำผึ้ง
บ่ แตงโมจะเอาอันเปลือกบางบ่นี่
บางค่ะ
เอาลูกหนึ่ง
ได้ค่ะ อันนี้ถ้าแตงไทยนี่ที่เป็นแตงไทยสิงคโปร์ค่ะ ชื่อมัน เนื้อที่สีเขียว
อ๋อ เนี่ยนะ
แม่นค่ะ
เออ นั่นแหละ เอาให้ได้ 5 โลหรือ 6 โลก็ได้ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าเขาผ่า
ได้
เนาะ โอเค จัดไปค่ะแม่ค้าว่าซั่น จะไปเจอใครสักคนเป็นของฝากด้วยเด้อนี่เด้อนี่ เห็นนะ อุ้ยหอมพี่น้อง หอมหอม จัดเลยค่ะแม่ค้า สั่งแล้ว เออ อันนี้ โอ้ เอาลูกนี่ดีกว่า อันฉ่ำเลยแม่นบ่นี่
จ้า
เอาลูกนี่ดีกว่า เพิ่นติดราคาแล้ว เพิ่นสั่งแล้วเรียบร้อยพี่น้อง จะไปพากินอยู่หม่อง จะแว้นไปหานี่แหละ เจ้าลูกนี่จองแล้ว จองแล้วว่าซั่น อันนี้ก็ที่เอาไป อันนี้สองหน่วย สีนี่สองหน่วยประมาณนั้นเนาะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ โลเคชั่นก็คือแม่ค้าเพิ่นว่า ติดตรงป้ายบ้านห้วยแย้ ขอ แม่ค้าเพิ่นก็บอกเนาะ ตรงนี้นะคะ ผ่านทางเส้นทางมาได้นะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือเส้นทางนี่เด้อค่ะเด้อ ติดถนนเนาะ
ค่ะ วังตะเข้ค่ะ
วังตะเข้ว่าซั่น นี่ค่ะ เนาะ โอ้ย พี่น้องหอมหอม โอเคค่ะ แค่นี้ละ แดดร้อนหลาย แม่ค้าก็จัดใส่ถุงแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามานะจ๊ะ